สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เขาไม่มีอะไรเหนือผมเลย ดีมิทรี เล็งกดดันสินสมุทร เล่นเกมดุดันว่องไว สร้างปัญหาได้แน่นอน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ดีมิทรี เมนชิคอฟ จอมบู๊สายแข็งวัย ยี่สิบหก ปีจากรัสเซีย ถูกประกบให้มาเจอกับอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์ สินสมุทร กลิ่นมี นักสู้มาเซอร์วัย ยี่สิบแปด ปี ขวัญใจชาวไทย ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสอง สมิลา vs นาตาเลีย ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคมนี้ เพื่อแย่งชิงโอกาสสำคัญไปรีแมตช์ชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์จากริเกียนเออร์เซลอีกครั้ง สำหรับดีมิทรีหลังจากเปิดตัวในศึก ONE Fight Night สิบเอ็ด ริเกียน vs ดีมิทรี เมื่อ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก โดยการเสียท่าพ่ายน็อกริเกียน ในฐานะผู้ท้าชิงบัลลังก์โดยเวลาเพียง สี่สิบหก วินาทีของยกแรก เจ้าตัวก็เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็ว โดยการไล่ทุบเรียบทั้งรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้อง รวมถึงมูซินซาฟีในไฟต์ล่าสุด เก็บสถิติชนะน็อกยกแรก สองไฟต์รวดให้กับตัวเองไว้ได้ แม้ว่าในไฟต์นี้ดีมิทรีจะต้องแบกรับความกดดันขึ้นชกต่อหน้ากองเชียร์เจ้าถิ่นที่พร้อมส่งกำลังใจให้สินสมุทรแบบสุดพลัง แต่เจ้าตัวยังเชื่อมั่นในฝีมือความสามารถของตัวเองว่ามีดีเหนือกว่าอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกสองสมัยชาวไทยทุกประตู เขาไม่ได้มีข้อได้เปรียบอะไรเหนือผมเลย สไตล์การชกดุดันของผมจะสร้างปัญหาให้เขาแน่ ผมรู้ว่าเขาไม่ชอบเจอเกมที่รวดเร็วและกดดันหนักๆ เพราะจะทำให้เขาหมดแรงและแก้ปัญหาไม่ได้เลยผมทั้งแข็งแรงกว่าและเร็วกว่า ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะสร้างปัญหามากมายให้กับสินสมุทรได้แน่นอน ถ้าผมเข้าถึงตัวเขาได้ เขาจะไม่สามารถต้านทานอะไรได้เลย และจะพบกับจุดจบเลวร้าย เพราะถ้าเขาโดนหมัดของผมเมื่อไหร่ ไฟต์นี้จะจบเร็วแน่นอน นอกเหนือจากการเอาชนะนักชกขวัญใจชาวไทยให้ได้ถึงในบ้านแล้ว เป้าหมายที่ไกลกว่านั้นของดีมิทรีคือการคว้าโอกาสกลับไปล้างตากับริเกียน เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นไลท์เวทมาครอง โดยเขาเชื่อว่าชัยชนะแบบสวยงามสองครั้งก่อนหน้านี้ รวมถึงในครั้งนี้หากผ่านด่านสินสมุทรไปได้ จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรจะได้ชิงบัลลังก์อีกครั้ง ผมกำลังทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อกลับไปชิงตำแหน่งแชมป์โลกอีกครั้ง การชนะน็อกเหนือรุ่งราวี และมูซีนได้ก่อนหน้านี้ เป็นข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ได้ดี ผมคิดว่าตัวเองคือผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งในตอนนี้อยู่แล้ว แต่การเอาชนะสินสมุทรจะเป็นการรับประกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมจะได้ขึ้นท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้ง ติดตามดีมิทรี vs สินสมุทรในศึก ONE Fight Night ยี่สิบสอง สมิลา vs นาตาเลีย ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เริ่มคู่แรกเวลา เจ็ดนาฬิกา ห้ามพลาดชมกันนะครับ